สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกุมภ์ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหมอต้านะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายความรักของชาวกุมภ์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ราศีหรือคนที่เกิดวันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ช่องนี้ยึดไม่หมอต้านะ ช่องนี้มีหมอดู2คน คือช่องของหมอต้าเนี่ยจะยึดวันที่ตามหลักสากล ส่วนนะคะอยากดูแบบไทยนะคะ ที่มีการคำนวณดวงดาวด้วยอะไรพวกนี้แนะนำให้ดูกับหมอเพียวนะคะ ก็ตอนนี้ก็เปิดไพ่มาแล้วนะคะ ใครชอบแม่หมอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอด้วยนะ ตอนนี้เราก็จะเปิดคำแนะนำ ของไพ่ Oracle นะคะ ขอสามใบ เปิดมาเลย ค่ะ โอ้ย Unrequited Love มาอีกแล้ว Worth Waiting for Past Life Relationship ดูเหมือนมีคนจะหลุดออกจาก ความสัมพันธ์นะคะ ก็รู้อยู่แหละ ก็รู้อยู่แหละ เอ้ย เริ่มง่วง เริ่มกระชากเสียงตัวเองทำแม่ตัวเองหลับ ไพ่ยิปซีขอคำอธิบายแล้ว เอาใหม่สับใหม่ ไพ่ยิปซีขอคำอธิบายพระคุณหน่อยนะคะ สามใบ สามใบ Unrequited Love Love ขอถอนหายใจแป๊บหนึ่ง ขอสูดหายใจแป๊บหนึ่ง Oh my gosh มันก็ไม่ได้แบบว่า ปวดหัวว่ะ กุมขมับหรือเปล่า ราศีกุมเนี่ย หมอต้าลัคนากุมไง ของสากลเนี่ยปวดหัว ไพ่ใบแรก ประจำตัว ได้ไพ่ แปดดาบ บล็อก ปิดกั้น ไม่ได้พบไม่ได้เจออยู่ไกล long distance ก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ตามแต่ที่ ไม่ได้เจอตัว มีการบล็อกการปิดกั้นโผล่ขึ้นมาด้วย สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณในไพ่เด็กถือเหรียญมีเด็กน้อยเข้ามามาขอโอกาสหรือ มีคนแบบมีคนเข้ามาคุยกับคุณอะ นะ ก็แบบ ถ้าใครทำผิดอะไรกับคุณเขาก็จะมาขอโทษอะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบเข้ามาแต่อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ปิดกั้นปิดใจหรือ เหมือนตัวคุณปิดอะ เพราะว่าคนเนี้ยเขาพยายามจะเปิดขอโอกาสหันหน้ามาหาคุณอะแต่ตัวคุณปิดอะ อาจจะเคยบล็อกกันไปแล้วกลับมาพูดคุยกันหรือเปล่าแต่มันมีการบล็อกกันปิดกันแล้วคนนี้ก็เด็กน้อยคนนี้ก็ เข้ามาเคาะ ลูกตาคุณแบบเปิดหน่อยเปิดหน่อยประมาณนั้นนะ อดีตที่ผ่านมาตัวคุณได้ไพ่ราชินีถือดาบคุณเป็นคนตรง ภาษากุม ผู้หญิงนี่กุมเลยนะผู้หญิงถือดาบเป็นคนตรงแล้วก็ชัดเจนอะไรไม่โอเคคือพูด ไงและนี่คือตัวคุณ อดีต มีสามเศร้าเข้ามาหรือเปล่าอดีตมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่าคุณก็เลยพูดแล้วคุณก็พูดตรงๆ ประมาณนั้นนะคะ ตำแหน่งคนรักได้ไพ่ตำแหน่งบุคคลอื่นอ่ะมันมีคนสามคนอ่ะ แล้วคุณก็พูดเลยอ่ะไม่โอเคอ่ะคนเข้ามาวุ่นวายทำไมความรักมันเป็นคนเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พูด ทีนี้อุปสรรคและปัญหาค่ะ Judgment 3ดาบอุปสรรคและปัญหารู้สึกผิดหวังเสียใจ3ดาบ ได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างความจริงเปิดเผย แล้วทำให้คุณเสียใจ หรือการไม่เปิดเผยเพราะมันตกอุปสรรคปัญหาไงเนี่ย Judgment เนี่ยการพิพากษามันตกอุปสรรคปัญหา หรือ คุณรอการเปิดเผยเนี่ยแล้วมันยังไม่เปิดเผยมันก็ทำให้คุณแบบเศร้าด้วยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ มันทำให้คุณรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจ3ดาบ ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ไม่ได้เศร้า ชีวิต แฮปปี้ดี จะเรียกว่าเศร้าดีไหมคือมันมีเรื่องให้คุณผิดหวังเข้ามาแหละแต่คุณไม่ได้เศร้าเพราะคุณไพ่ได้ไพ่9ถ้วยคุณเหงา คุณมีทุกอย่าง แต่ว่าคุณเหงาแค่นั้นเอง The Tower 1โยกย้ายถิ่นฐาน2ความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีอยากจบ ไม่ใช่เป็นคนแบบ อะไรที่ไม่ชัดเจนไม่โอเคอะไรพวกนี้ค่ะคืออยากจบอยากพังอยากย้ายที่อยู่อยากซ่อมแซมบ้านนะคะ ได้หมด ปัจจุบันได้ไพ่ Temperance ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ได้แต่รอหรืออาจจะหมายถึงชาวราศี ธนูเดี๋ยวนะ Temperance ธนู ก็ได้ ความสัมพันธ์เนี่ยบางทีก็ เหมือนว่ายังทำอะไรไม่ได้ มันอยู่ได้แค่แบบนี้เขาบอกเขายังไม่พร้อมเขาได้แค่นี้นะ ความสัมพันธ์ลักษณะเป็นไปเรื่อยๆนะคะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตามแต่ไพ่บอกว่าเคลียร์ได้แต่ต้องรอก่อนเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ให้คุณแต่คุณต้องรอก่อนคุณอย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะคะไพ่บอกว่าทำอะไรเป็นไพ่ Major ข้างหน้าพื้นดวงคุณต้องเป็นแบบนี้คุณจะไปเร่งรีบอะไรไม่ได้เหมือนบอกตัวเอง ตีไหล่ตัวเองเบาๆกูรีบไม่ได้กูต้องรอ ทีนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะต้องเป็นแบบเรื่อยๆค่อยๆไปแบบนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ยนะคะไพ่1ไม้เท้าแล้วก็6ไม้เท้าก็คือ ชัยชนะความสำเร็จการได้ลงจากคานอาจจะมีวันเป็นจริงก็ได้นะคะแม่บอกตัวเอง ก็อาจจะมี รอก่อนแต่ตอนนี้คือรอก่อน ทำอะไรเนี่ยอาจจะหมายถึงการรอคอยก็ได้หรือหมายถึงชาวราศีธนูก็ได้นะคะหรือคนรักเก่าก็ได้ คนเก่าก็ได้ นะคะแม่หมอมองว่าเป็นคนเก่าก็ได้ อนาคตที่จะเกิดขึ้น คนโสดห่วงความโสดมากเลย กลุ่ม รักอิสระเอาจริงๆพอให้มีเข้ามานะรักอิสระกันทั้งนั้นนะได้ไพ่เดอะฟูลเนี่ย ให้มันมีพันธะอะไรกับใครเนี่ย จะให้มันมีพันธะอะไรกับใครคิดเยอะคิดมาก ไปรอดเปล่าวะ มาตีตาจองฉันเนี่ย คบได้เปล่าวะ คือค่อนข้างที่จะ ห่วงความโสดเพราะ The Fool คือไพ่โสดไพ่อิสระไพ่ไม่ผูกมัดอะไรกับใครเอาตัวเองเป็นหลักโฟกัสตัวเองเป็นหลัก โฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคงชีวิตตัวเองเป็นหลักคือถ้าคุณจะมีใครสักคนคุณคิดเยอะมาก มาแต่ตัวไม่ได้ มาแต่หัวใจไม่ได้ ต้องดูด้วยว่ามั่นคงหรือเปล่าจะมีใครมา มือที่สามอะไรต่ออะไรหรือเปล่าคือคุณคิดเยอะไพ่แบบ คิดเยอะมาก คิดเยอะ แม่หมอถึงบอกว่าติดแฮงแมนก็จริงแต่ไม่ได้เศร้านะมันเป็นตัวคุณเองนั่นแหละ ที่คิดเยอะหรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ คิดเยอะจะคบกันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอคิดดูก่อนคิดนานเป็นไพ่ความคิดไม่เป็นไรไม่ได้อะไรที่ให้เสียใจเพราะดูแล้วคุณมีเป้าหมายชีวิตของคุณชัดเจนก็เลยแบบว่า คิดก่อนว่ามันสมเหตุสมผลที่เราจะทำตกลงปลงใจได้ใครไหมประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ไพ่สรุปนะคะใบแรก8ถ้วย9เหรียญ3ถ้วยแล้วก็10ไม้เท้า move on จากใครคะ งอนน้อยใจแฟนโผล่ขึ้นมาความสัมพันธ์ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะแต่มันต้องไป เลือกที่จะอยู่กับตัวเองคนโสดไม่เอาใครรักชีวิตรักอิสระก็บอกแล้วไง เหนื่อยมากก็ไม่เอา คนมีคู่ก็มีก็เหมือนไม่มีโฟกัสเรื่องการงานชีวิตและตัวเองเป็นหลัก นะคนมีคู่ ถามว่าความรัก ก็มีข่าวดีเหมือนว่ามีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวเฉลิมฉลองกินข้าวอะไรกับแฟนแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วหรือไม่ก็แบบมีคนโสดก็มีคนเข้ามาเยอะ เจอจะได้ไปในที่ที่แบบมีคนเยอะสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่บางทีเนี่ย แม่หมอมองว่าเวลาที่คุณรักใครเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ให้ใจเต็มที่และพยายามเต็มที่ ซึ่งบางทีมันเหนื่อย คนมีคู่อาจจะเหนื่อยก็ได้นะคะคุณก็เลยแบบคนโสดก็เลยคิดว่าถ้ามีแฟนมันเหนื่อยอยู่คนเดียวดีกว่าประมาณนั้น ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ Past life relationship มีคนเก่าจะวกกลับมา คนเก่านะที่ตำแหน่งการงานเยอะ หน้าที่ตำแหน่งการงานความรับผิดชอบเยอะ อาจจะเป็นเด็กน้อยธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคนที่ทำตัวเหมือนเด็ก หรือคนที่ ต้องรับผิดชอบอะไรที่ใหญ่เกินตัว ตัวคุณได้ strength ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อนะ ตัวคุณเอง หรือคุณจะต้องรับมือกับคนเจ้าชู้ คุณจะต้อง ใช้ความอดทนในความสัมพันธ์นี้ หรือคุณจะต้องแบบเล่นเกม เพราะคุณจะเจอกับสิ่งตัวร้าย อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ก็ได้ สิงห์เกี่ยวข้องกับกลุ่มอะไรไหมคะ ใบต่อไปนะคะ worth waiting for คุ้มค่าที่จะรอ อะไรที่มันไม่ชัดเจน เดี๋ยวมันจะมี อะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ เข้ามาเซอร์ไพรส์โดยที่แบบ ไม่ได้คาดคิด นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวราศีมีน หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำ สถานที่ที่โรแมนติก กินข้าวใต้แสงจันทร์ ประมาณเนี้ย ไพ่บอกว่าคุ้มค่าที่จะรอ บางทีคุณอาจจะได้ของขวัญได้เซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ จะวันเกิดคุณน่ะ มันอาจจะแบบ คุณอาจจะได้ก็ได้ ใบต่อไป unrequited love ถ้าคิดว่าจะเลิกอะบอกเลยว่าเลิกไม่ได้นะคะ ไพ่บอกว่า unrequited love คือแบบจริงๆไพ่ใบเนี้ย ถ้าตำแหน่งคุณเสียปุ๊บน่ะ มันจะกลายเป็นว่าคุณโดนทิ้ง คุณโดนเท แต่มันกลายเป็นว่า Devil กับ10กับสี่ถ้วย สี่ไม้เท้า Devil คือต่อให้ผิด ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อไม่ได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้ เขาก็เลิกกับคุณไม่ได้ เขาหลงคุณมาก และคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า ตัวคุณไม่ได้เศร้า คุณ happy แปลว่า ไม่ว่าจะยังไงอะต่อให้ไม่มีเหตุผลหาเหวอะไรก็ตามแต่ที่จะอยู่ที่จะคบอะมันก็ต้องอยู่ เพราะอะไร The Devil ตัดได้ที่ไหน สองยังอยู่อะ ต่อให้ไม่มีเหตุผลที่จะคบอะ ดวงมันไม่ได้เลิกอะมันก็ยังต้องอยู่อะต่อให้เราไม่ได้รักเขาอะหนึ่งเขาอาจจะเปย์เรา ก็ต้องอยู่ หรือสอง ก็ยังดียังมีเพื่อน มีอะไรสักอย่างที่มันยังต้องคาราคาซังอะต่อให้ดวงมันคือไม่มีเหตุผลที่จะคบแล้วอะมันก็ยังต้องคบต้องไปต่ออะกลุ่มประมาณนี้ อ่านมาทั้งหมดทั้งมวลนะ ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เรียบร้อยของชาวกุมแล้วนะคะ ชอบไม่ชอบตรงไม่ตรง คอมเมนต์ เมาท์มอย พูดคุย แม่หมอจะจัด meeting นะ บอกก่อน แล้วก็ใครอยากเจอกันก็มาเจอกันได้นะคะ จะนัดเจอแถวกรุงเทพนะคะ นัดกินข้าวกันเนาะ กินข้าวแล้วก็ตรวจ ATK ก่อนกินข้าวนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของชาวกุมภ์ใครชอบให้หมอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปติดตามที่ Facebook ด้วยนะคะ ช่องวีด้าทารอตนายชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนสมหวังเลยฮะ เหมือนตอนนี้ต้องเน้นทำมาหากินเอาเงินมาก่อนอะ ผู้ชายเองเราจะให้ผู้ชายมาเลี้ยงเราเราก็เอาตัวผู้ชายก็ยังเอาตัวไม่รอดอะค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินไปก่อนนะคะ <laughs> เนาะใครอยากพูดคุยกับแม่หมอต้ามาพูดคุยได้นะคะแม่หมอต้าเป็นกันเองนะคะ friendly มากๆด้วย ก็ขอบคุณชาวกุมภ์ทุกคนแม่หมอกับลัคนากุมภ์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนนะคะชาวกุมภ์สวัสดีค่ะ